มันเผา มันกินเหล้า
ไม่ขาดจาวาวนะครับ
มาทั้งที่บ้านนี่ พี่น้องให้ความสนใจนะครับ270พันไป
เบิ่งคักๆเด้ลงบ่ได้แต่ว่าหักบ่ลงง่ายนะครับ
270 ผ่านไป
ให้ความสนใจ
ม่วนขึ้นม่วนขึ้น ไป
80พันไป
80ผ่านไป
เบิ่งนะครับ เบิ่งครับ ให้ความสนใจนะครับในตรงนี้
เอาโตเอาโตท่านเอาโตเลยนะครับเอาโตเลยนะครับ
90พันไป
90ผ่านไป
เบิ่งนะครับ
เอาโต
เบิ่งกันจ้า
300ผ่านไป
เบิ่งกันคักๆ ลูกหลานทีมงานดงบังยุคใหม่ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำคะแนนได้หลายๆ ขอทีมงานจงโชคดี 3 2 1ไป แรงมากๆเตกะ เบิ่งกันไปก่อน ไม่แล้วบอกนะ
สั้นทีดีเลย
เบิ่งกันยาวๆเบิ่งกันไปนานๆ
อืม
ฟัง เบิ่งยังติดยังจูง
โอ้ยเผาคัก
ไม่ดับหัวแง่น
สมบูรณ์อยู่
ใจเย็นท่านมันยังลากยังจูงอยู่ท่านใจเย็นนะครับ
แม่น ติดอัน
ฟังยุคใหม่ แต่ท่านเรามันอยู่ ใจเย็นครับ
ชัดเจน
ใจเย็นครับ บ่ไกลดอกผมบังควันอยู่แป๊บนึงข้างล่างไม่ดับใจเย็นบ่ไปไกลนะครับ เริ่มขยับออกมา
เว้า
ใจเย็นท่านชัดเจนแล้ว เบิ่งนะครับ ให้ความสนใจนะครับ ตามความชัดเจนนะครับเด้อ นี่นะครับ เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยท่าน แนบเลยนะครับ ขวาฟันขาวแจ้ง ครับ เห็นแล้วเห็นออกนะครับ เหม็นหำอยู่ยืนใกล้หลาย 150 ผ่านไป
150 ผ่านไป
บ่ดัง บ่ดัง ไม่เจ้านะ บ่ดังเลยข้างนอก ไม่ข้างในนะ ให้ความสนใจนะครับ ให้เขาเช็คกันเลยไหม ชัดเจนทุกคน
เนาะ
เอ้ย
มันกำลังจะขึ้น เอาไป เอาตัวใหญ่นะครับพี่น้อง ใส่หัวเป็นตัวเบิ่งกว้างๆ เอาเวลาในตอนนี้ 210 คะแนนผ่านไป
210 ผ่านไป
เบิ่งเป็นกันนะครับ ถือไม้ว่างสะดุดกันตลอด
เปิดได้ว่าละหมด
นำกันนะครับ ทิศทางการตก เอาเบิ่งบ่ค่อยสูงพี่น้อง แต่ว่าก็มีความเบานะท่านเด้อ เบิ่งเป็นบ่สูง แต่ว่าเบาก็มีให้เห็น เดินวนวนอยู่ท่านี้แล้วตั้งแต่แรกๆ นะครับ มากน้อยส่ำใดพี่น้องให้ความสนใจ จุดตกก็คงจะไปด้านนอก ด้านหลังตั้งรอด
สบายใจ สบายใจ
นะครับ ตอนนี้ผมสิบรรยายไปก่อนนะครับ เบิ่งตามเห็น เห็นตามเว้า 50 ก็ควมไปแล้ว เห็นกันนะครับ เดินช้าๆ ช่วง
โอ้ย บั้งไฟบ่สมบูรณ์ครับ
ประมาณศอกหนึ่งนั่น
มันเผา มันกินเหล้า
ขาดเจ้าวาวนะครับ
มาทั้งที่บ้าน พี่น้องให้ความสนใจนะครับ 270 ผ่านไป
270 ผ่านไป
ลงบ่ดีแต่ว่าหักบ่ลงง่ายนะครับ
ม่วนขึ้น ม่วนขึ้น ไฟ
80 ผ่านไป
80 ผ่านไป
นะครับ เบิ่งครับ ให้ความสนใจนะครับ ในตรงนี้
เอาโต เอาโตครับ เอาโตเลยนะครับ เอาโตเลยนะครับ
90 ผ่านไป
90 ผ่านไป
เบิ่งนะครับ
เอาโต
เบิ่งกันชัด
300 ผ่านไป
ๆ เบิ่งกันชัดๆ
บ่ขวมเนาะ
เบิ่งกันดีๆ
ส่งให้รอบเลยเด้อ
ไปทำลาย เบียดเสียดเบิ่งครับ 10 วิผ่านไป เบิ่งกันนะครับเด้อ โอ้ เริ่มมืดแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับ 20 ผ่านไป โอ้ มืดเด้อท่าน นี่ มาตอนนี้มืดเด้อพี่น้องเด้อ ชัดเจนทุกคนนะครับ นี่ ครับ มา 330
ถูกต้อง
330